สวัสดีค่ะ พบกันเช้าวันพฤหัสที่ สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นะคะ นักลงทุน ทองแท่งก็คงยิ้มสบายใจนะคะ เพราะว่าก็มีข่าวดีเข้ามานะคะ ที่ทำให้ราคาทองคำเนี่ยช่วงกลางคืนเนี่ยปรับตัวขึ้น ค่อนข้างจะแรงทีเดียวนะคะ แล้วก็ปิดตลาดนะคะ เมื่อคืนนี้ หนึ่งพันสามร้อยหกสิบเอ็ด ดอลลาร์นะคะ บวกเพิ่มขึ้นมา ถึง ห้าสิบสอง ดอลลาร์นะคะ เกือบ สามเปอร์เซ็นต์ ทีเดียวนะคะ โลหะเงิน ปิด ยี่สิบสองจุดเจ็ดแปด นะคะ บวกเพิ่มขึ้นมา หนึ่งจุดศูนย์สี่ ดอลลาร์นะคะ ผลการประชุมเฟดที่หลายท่านเฝ้ารอมานานนะคะ ก็ต้องบอกว่า เป็นข่าวดีนะคะ ก็สร้างเซอร์ไพรส์ให้กับตลาดนะคะ เฟดยังคงตึงอัตราดอกเบี้ยนะคะ ที่ระดับต่ำ ศูนย์ถึง ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ เราก็มี target ว่าจะปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยต่อเมื่อนะคะ อัตราการว่างงาน ต่ำกว่า หกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ เราก็อัตราเงินเฟ้อเนี่ยนะคะ ต้องไม่เกิน สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ แต่ว่าที่ว่าเป็นข่าวดีมากก็คือเฟดไม่ได้มีการปรับลดวงเงินในการทำ คิว อี นะคะ ยังคง มาตรการ คิว อี ต่อไปนะคะ ซื้อพันธบัตรแล้วก็ซื้อหลักทรัพย์ เอ็ม บี เอส แปดจุดห้า หมื่นล้านดอลลาร์ต่อเดือนต่อไปนะคะ ตรงนี้ถือว่าเป็น ข่าวดีค่อนข้างจะมากนะคะ แล้วก็ อีกอันนึงนะคะก็คือมุมมองทางด้านเศรษฐกิจของเฟดนะคะ ก็ต้องบอกว่าเขามองเศรษฐกิจสหรัฐเนี่ยนะคะ ดูแย่ลงกว่าเดิมนะคะ มีการปรับลด จี ดี พี ปีนี้ลงนะคะ จากเดิมมองว่าน่าจะขยายตัว สองจุดสาม ถึง สองจุดหกเปอร์เซ็นต์ นะคะ ปรับลดลงเหลือขยายตัว สองถึง สองจุดสามเปอร์เซ็นต์ นะคะ ปีหน้าก็มองว่าจะขยายตัว สองจุดเก้า ถึง สามจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะคะ ตอนนี้ ปัญหาของสหรัฐอเมริกานะคะ ก็คือเพดานหนี้นะคะ ที่ใกล้จะเต็มเพดาน สิบหกจุดเจ็ด ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐนะคะ เราก็ต้องมีการเจรจาเพิ่ม เพดานหนี้ตรงส่วนนี้นะคะ เราก็อาจจะต้องมีการ ตัดรายจ่ายของรัฐบาลอีกรอบหนึ่งนะคะ ตรงนี้เฟดก็คิดว่าน่าจะเป็นห่วงนะคะ ว่าอาจจะ ทำให้เศรษฐกิจสหรัฐชะลอตัวลง แล้วก็ถ้าเกิดไปลดวงเงินในการทำ คิว อี เนี่ยจะขัดขวางการฟื้นตัวทางเศรษฐกิจนะคะ แนวโน้มราคาทองคำต้องบอกว่าสดใสนะคะ แล้วก็ ทางเทคนิคก็สนับสนุนนะคะ หลังจากทะลุ หนึ่งพันสามร้อยสามสิบ ดอลลาร์ขึ้นมาได้นะคะ แล้วก็ ต้องบอกว่าแนวต้านถัดไป ที่จะเห็นก็คือ หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบห้า แล้วก็ หนึ่งพันสี่ร้อย ดอลลาร์นะคะ ถ้าเกิดมีการ ปรับฐานลงนะคะ แนวรับสำคัญ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ ดอลลาร์นะคะ เป็นจุดที่น่าจะเข้าไปลงทุนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทองแท่งแล้วก็ โกลด์ฟิวเจอร์ นะคะ เชื่อว่ามีโอกาสที่จะดีดตัวกลับได้นะคะ แล้วจริงๆมีข่าวดีเข้ามาอีกข่าวหนึ่งนะคะว่า ทางโอมาเนี่ยเตรียมจะเสนอชื่อประธานเฟดคนใหม่ก็คือคุณเจเน็ตเยเลนนะคะท่านนี้ก็ เป็นรองประธานเฟดนะคะแล้วก็สนับสนุนนโยบายของเบอร์นันเก้มาตลอดนะคะเป็นสายพิราบก็คือเน้นนโยบายการเงินที่ผ่อนคลายเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจนะคะมันถ้าเกิดเข้ามารับตำแหน่งก็คงไม่ต้องกลัวนะคะว่าจะมีการถอนมาตรการ คิว อี เร็วกว่าที่ตลาดประเมินไว้นะคะซึ่งเบอร์นันเก้เคยบอกว่าจะถอนมาตรการ คิว อี ก็คือกลางปีหน้านะคะ ในส่วนของการลงทุนใน Gold Future นะคะเมื่อวานอาจจะเห็นราคาทองคำย่อตัวลงมาให้ตกใจนะคะแล้วก็หลุด หนึ่งพันสามร้อย ดอลลาร์นะคะแต่ว่าก็ยังยืนเหนือจุด cut loss ที่เราให้ไว้ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ ดอลลาร์นะคะใครแข็งใจถือต่อไปนะคะวันนี้โอกาสทำกำไรก็มีค่อนข้างจะสูงนะคะหลังจากที่ทองคำขึ้นมา เกือบ สามเปอร์เซ็นต์ นะคะวันนี้ใครยังไม่มีสาซื้อหรือว่าไม่ได้ถือครองสถานะใดๆนะคะ ปรับฐานลงมา หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ ดอลลาร์เป็นจุดเข้าเปิดสาซื้อได้นะคะ แล้วก็กรณีที่นะคะ ปรับตัวลงค่อนข้างจะแรงนะคะจุด cut loss นะคะ หนึ่งพันสามร้อยสามสิบห้า ดอลลาร์นะคะ ส่วน Silver Future นะคะ ก็ลักษณะคล้ายๆกับทองคำนะคะมีการ ย่อตัวลงเมื่อวานนี้นะคะช่วงเช้านะคะแล้วก็มายืนอยู่ตรง ยี่สิบสอง ดอลลาร์ค่ะที่เป็นจุด cut loss แล้วก็ยังยืนหยัดอยู่ได้นะคะ ก็มองว่าวันนี้นะคะโลหะเงินมีแนวโน้มปรับตัวขึ้นต่อนะคะแนะนำถือครองสาซื้อต่อไปได้นะคะ สำหรับ เซ็ต ห้าสิบ Index Future นะคะตลาดหุ้นไทยเมื่อวานนี้อาจจะเห็นมีการ ปรับฐานลงนะคะแล้วก็ ส่วนหนึ่งก็คงไม่ค่อยมั่นใจนะคะว่าผลการประชุมเฟดจะออกมาในรูปแบบใดนะคะแล้วก็วันจันทร์เนี่ยก็ปรับตัวขึ้นค่อนข้างจะร้อนแรงนะคะก็จะเห็นว่า วันอังคารก็ปรับตัวในกรอบค่อนข้างจะแคบนะคะแต่ว่า เมื่อวานนี้ก็มีแรงเทขายทำกำไรออกมานะคะแต่ว่าก็ต้องบอกว่าปิดตลาดก็ไม่ได้ลดลงมากมายเท่าไหร่นะคะ ในส่วนของนักลงทุนต่างประเทศนะคะเมื่อวานเนี่ย เริ่ม net sell นะคะขายสุทธิออกมาแล้วนะคะ หลังจากที่ซื้อสุทธิติดต่อกัน แปด วันทำการเมื่อวานขายสุทธิออกมานะคะประมาณ หนึ่งพัน ล้านบาทนะคะรายย่อยในประเทศเป็นคนซื้อสุทธินะคะ ประมาณ หนึ่งพันสามร้อย ล้านบาทนะคะ ก็เมื่อวานนี้นักลงทุนอาจจะไม่ค่อยแน่ใจเท่าไหร่นะคะว่าเอ๊ะผลการประชุมเฟดออกมายังไงลักษณะก็เลยอาจจะมีการชะลอการลงทุนออกไปนะคะ เซ็ต ห้าสิบ Index Future นะคะเดือนกันยายนนะคะก็มีการ อ่อนตัวลงมานะคะตรงใกล้ๆแนวรับ เก้าร้อยเจ็ดสิบ ถึง เก้าร้อยเจ็ดสิบห้า จุดนะคะแต่ในที่สุดก็มีแรงซื้อกลับเข้ามานะคะแล้วก็ดีดตัวปิดตลาดได้นะคะประมาณตรง เก้าร้อยแปดสิบเอ็ด จุดนะคะวันนี้ใครเข้าไปเปิดสารซื้อเมื่อวานนะคะช่วง ที่อ่อนตัวลงมาบ่ายๆตอน เก้าร้อยเจ็ดสิบ ถึง เก้าร้อยเจ็ดสิบห้า จุดนะคะถือครอง สาซื้อต่อไปได้นะคะก็คิดว่าแนวโน้มตลาดหุ้นไทยแล้วก็ เซ็ต ห้าสิบ Index Future มีแนวโน้มปรับตัวขึ้นได้ต่อนะคะถึงแม้เราอาจจะเห็นว่าเอ๊ะมีการปรับตัวขึ้นมาค่อนข้างจะมากก็ตามนะคะปัจจัย เรื่องเฟดนะคะโครงมาตรการ QE นะคะส่งผลบวกชัดเจนกับตลาดหุ้นแน่นอนนะคะแล้วก็ปัจจัยในประเทศเองนะคะการพิจารณาร่างพรบเงินกู้สองล้านล้านบาทนะคะจะเข้าสู่การพิจารณาของสภาในวันนี้นะคะเราก็จะต่อเนื่องไปถึงวันพรุ่งนี้นะคะตรงนี้เป็นจิตวิทยาทางบวกนะคะถึงแม้ว่าเราบอกว่าเอ๊ยยังไม่ได้มีการลงทุนอะไรก็ตามนะคะ ก็ถือครองสาซื้อต่อไปได้นะคะเราก็ใกล้ๆ หนึ่งพัน จุดนะคะ หนึ่งพันสิบ จุดขายขายทำกำไรออกมาค่ะสำหรับวันนี้มีเท่านี้ค่ะสวัสดีค่ะ